12 วิธีการลงทุนกับตัวเอง วิธีที่ 1 กินอาหารเพื่อสุขภาพให้มากขึ้น แน่นอนว่าร่างกายของเราสร้างพลังงานมาจากอาหารที่คุณกิน คุณกินอะไรเข้าไป ผลที่ออกมาคุณก็จะเป็นแบบนั้น วิธีการที่ 2 เรียนรู้สร้างคุณภาพของการนอน การนอนที่ดีเป็นสิ่งแรกที่คุณทำแล้วเห็นผลได้เพียงชั่วข้ามคืน การนอนที่น้อยกว่า 6 ชั่วโมง ร่างกายและสมองของคุณก็จะมีแนวโน้มที่ฟื้นฟูตัวเอง recovery ได้ไม่เต็มที่ การนอนที่เยอะเกินไปก็จะส่งผลต่อสมองให้เกิดอาการขี้เกียจ จึงต้องมีทั้งคุณภาพที่ดี และปริมาณที่เหมาะสม หากให้ผมแนะนำประมาณ 7-8 ชั่วโมงครับ วิธีที่ 3 เริ่มลงทุนไปกับการออกกำลังกาย วิธีที่ 4 ท่องเที่ยวให้มากขึ้น การออกเดินทางในที่ที่คุณไม่คุ้นเคย ถือว่าเป็นการพาตัวเองออกไปเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ วัฒนธรรมที่ไม่เคยเจอ และประสบการณ์เหล่านั้น จะทำให้คุณรู้สึกมีความสุขเมื่อนึกถึงมันเสมอครับ วิธีที่ 5 จินตนาการถึงความสำเร็จ คนประสบความสำเร็จในระดับที่สูง เขามักจะคิดอะไรแปลกทำอะไรแปลกไม่เหมือนคนอื่นอยู่เสมอ เพราะคนที่มีจินตนาการมักจะมีความคิดที่ริเริ่มสร้างสรรค์สิ่งแปลกๆครับ วิธีที่ 6 เลิกเอาชนะความคิดเห็นของคนอื่น เมื่อเกิดการโต้เถียงกัน พอเราไปเถียงกับเขา บางครั้งเราอาจจะชนะครับ แต่ในด้านความสัมพันธ์มันไม่มีใครชนะ มันเกิดความแตกหักในด้านความสัมพันธ์ วิธีที่ 7 ฝึกฝนในเรื่องของการออมเงินครับ การมีเงินเย็นอยู่กับตัวหรือเงินสดเนี่ยครับ มันจะทำให้เราสามารถที่จะเลือกงานที่เหมาะสมกับเราได้ เราจะไม่ได้ทำงานและโฟกัสไปที่เงินอย่างเดียว เราจะทำงานเพื่อโฟกัสคุณค่าที่เราได้สร้างให้กับสังคมและสร้างให้กับตัวเองครับ วิธีที่ 8 หาความรู้เรื่องการลงทุน วอร์เรน บัฟเฟตต์เขาบอกว่า 95% ของมูลค่าสินทรัพย์ทั้งหมดของเขาเพิ่งงอกเงยหลังจากที่เขาพ้นวัยเกษียณไปแล้ว ผลตอบแทนต่อปีจะเยอะเท่าไหร่ จึงอาจไม่สำคัญเท่ากับว่าเราอยู่กับตลาดผ่านร้อนผ่านหนาวในช่วงเวลาที่เป็นวิกฤต ช่วงเวลาที่เป็นโอกาสมานานแค่ไหน เราจำเป็นต้องเป็นคนที่ฆ่าไม่ตายครับ เพื่อที่ว่าต่อให้เศรษฐกิจจะเป็นอย่างไร โลกจะผันผวนสักแค่ไหน เราก็ยังสามารถยืนหยัดอยู่ในตลาดต่อไปได้ วิธีการลงทุนวิธีที่ 9 ครับ เลือกคบคนที่ทำให้คุณมีแรงบันดาลใจ ทบทวนอยู่เสมอว่าใช่ความสัมพันธ์ที่คุณอยากจะเป็นในอีก 5 ปี 10 ปีหรือเปล่า เพราะตัวคุณจะเป็นค่าเฉลี่ยของความสัมพันธ์ที่คุณกำลังมีอยู่ในตอนนี้ครับ ดังนั้นควรเลือกลบเพื่อน หรือเลือกเพื่อนที่ดีเก็บไว้ เพราะเราตามหา meaningful relationship ที่จะทำให้เราก้าวหน้าต่อไปได้เสมอครับ วิธีที่ 10 ยกโทษให้ผู้อื่น สิ่งที่มีพลังที่สุดที่จะปลดปล่อยให้คุณเป็นอิสระคือการให้อภัยทุกคนที่เคยทำให้คุณเจ็บปวดไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดก็ตามครับ เพียงคุณปลดปล่อยคนอื่นออกจากจิตใจโดยการให้อภัยเขา คุณจะปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระจากความทุกข์ที่จะนำไปสู่สันติสุขในใจและโลกมนุษย์ครับ วิธีที่ 11 ฟังพอดแคสต์และอ่านหนังสือ และวิธีสุดท้ายครับ วิธีที่ 12 เรียนรู้ในเรื่องใหม่ๆ การเรียนรู้ในเรื่องใหม่ๆ จะทำให้คุณลดอีโก้ลง แล้วก็มีความรู้มากขึ้น จะทำให้คุณอยากที่จะเรียนรู้มันมากขึ้นไปอีก ยิ่งคุณมีประสบการณ์กับเรื่องนั้นมากขึ้นมากขึ้น มันจะทำให้คุณรู้สึกว่ามันยังมีอะไรหลายอย่างที่คุณเองก็ยังไม่รู้ ดังนั้นการมีชีวิตแบบ lifelong learning เป็นสิ่งที่สำคัญมาก ยิ่งในยุคปัจจุบันเราไม่สามารถหยุดที่จะเรียนรู้ได้เลยครับ ไม่ว่าเราจะอายุเท่าไหร่ก็ตาม